ทุกคนมาดูอะไรนี่ ดูนะคะ แตงกวา <laughs> แตงอะไรเนาะ ยาวจะคืบแล้วเนี่ย ตอนพี่อ้อยสั่ง เห็นเขาโพสต์เนาะเขารีวิวนะคะ เขาบอกว่าแตงกวาขาว มินิ นะคะ แตงกวาขาวมินิ พี่อ้อยก็เข้าใจมาตลอดนะคะว่าเป็นแตงกวาขาวมินิ แต่เอาเข้าจริงๆนะคะ ดูเลย ดูไม่ใช่ มินิอย่าง <laughs> โอ้ย แตงกวาหรือแตงอะไรอะ ดูดิ ดูดิคะ เห็นไหม เห็นไหมพี่อ้อยไม่ได้ซูมนะคะ กล้องปกติธรรมดาเลยนะคะ มินิอะไรเนี่ย มินิ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลย มินิแบบไหนเนาะ แบบอะไรนะ แตงโมจินตลา <laughs> นะคะ ลูกโตๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูดิ พี่อ้อยเข้าไม่ถึงเนาะ เพราะว่าตรงนู้นนะคะ พี่อ้อยแขวนไอ้ที่ดักแมลงไว้นะคะ ถ้าเข้าไปมันก็จะทิ่มโดนหัวนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยอ้อมไปถ่ายข้าง เก็บที่ดักแมลง อุ๊ย เหนียว ติดมือ <laughs> ไอ้ หลบหน่อยหนู ดูดิคะ ดูดิคะ แล้วนะ ลูกนั้นน่ะ ที่พี่อ้อย ถ่ายให้ดูนะแต่ครั้งแรกที่ว่าแอบอยู่ข้างกล่องนะคะ ทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่นะคะ เมื่อวานนี้พี่อ้อยเอาตลับเมตรมาวัดนะคะ 5 นิ้ว <laughs> ไม่มินิแล้วนะคะ น่าจะเก็บได้แล้วเนาะลูกนี้เนาะ เพราะว่าเขาแอบซ่อนมาแต่ก่อนใครเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมพี่อ้อยว่าน่าจะเป็นแตงร้านหรือเปล่าเนาะ ดูดิลูกเบ้งเลยเนี่ย เลยมือพี่อ้อยอีกนะคะเนี่ย น่าจะเก็บได้แล้วเนาะลูกนี้ เดี๋ยวพี่อ้อยเก็บ มาให้ดูแล้วกันเนาะ ว่า มินิขนาดไหน ดูสิคะ ดูนี่นะไม่ได้ ไอ้นั่นเลย ไม่ได้ซูม ไม่ได้อะไรเลย ปกติเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆใบเขาก็ใหญ่มากนะคะ ใบเขาจะใหญ่กว่ามือพี่อ้อยอีกเนาะ เห็นไหมคะ ใหญ่มาก ใหญ่มากแล้วก็เยอะมากด้วย จะกินไหวไหมเนี่ย เห็นไหมคะ ฝั่งนู้นก็มี นู่นก็มี นู่นก็มี นี่พี่อ้อยเข้าไปไม่ได้นะคะ แอบถ่ายอยู่ข้างนอกเนาะ ถ่ายอยู่ข้างนอก โอ้ย ลูกบักเอกบักเอก นี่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 ลูกนี้ซ่อนอยู่ตรงนี้ สองลูกนี่ก็เบิ่มเทิมเลยนะคะ จะเท่ากันอยู่แล้ว ดูดีดูดูดู ดูดูดู <laughs> มินี่ยังไงเนาะงงกับเขา นะ บ้านนี้เจริญนะคะ มีเครื่องบินผ่านด้วย มีน้ำแต่ไม่มีเรือนะคะ เรือผ่านไม่ได้นะ เฮ้ย ให้ดู แตงกวาอันนี้ฟักนะคะ ฟักแต่ยังไม่ติดลูกเนาะ แต่แตงกวานี่ติดลูกเต็มเลย เห็นไหมคะ ลูกใหญ่นั่นน่ะ น่าจะไม่หนีกันแล้วเนาะ ดูเด ดู <sighs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยเนาะ พี่อ้อยอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะเร่งเสื้อนะคะเร่งเสื้อ ก็ ว่างบ้างไม่ว่างบ้างนะคะ ถ้าว่างก็จะเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ